ครับผมโอ้โหยกมาลูกนี้เหลือๆเลยครับ การจะเอาโลเอาโล โอ้โห น่าจะไม่เสมอแล้วครับถ้าอย่างนี้น่าจะไม่เสมอแล้วครับผมน่าอย่างนี้ไม่เสมอแล้วครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมลุงติดเกม1992แล้วกันนะครับมากันต่อในเกม eFootball Mobile นะครับในโหมด My League นะครับผมเนาะวันนี้อยู่กันน่าจะตอนที่3แล้วครับผมวันนี้เรามีแมตช์การแข่งขันเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับผมเนาะเล่นในบ้านเรานะครับวันนี้น่าจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่ก็อยากได้3แต้มนะครับเพื่อจะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับผมไปยังไงก็ก่อนจะไปแข่งขันนะครับฝากกดคอมเมนต์กดไลค์ให้กับช่องลุงติดเกมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมช่องเล็กๆน้อยๆตัวนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับว่าทีมของลุงเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันที่เราปลุกตำนานขึ้นมาเนี่ยจะจบลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมลองคอมเมนต์กันดูว่าใครจะเดาได้เก่งกว่ากันนะครับผมลองดูครับไปลุยกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นัดต่อไปครับผมเป็น matchday ที่5นะครับผม เราจะเจอกับ เอเวอร์ตันครับผมอันดับที่7ตอนนี้เราอันดับที่2ครับแล้วก็เอเวอร์ตันอันดับที่7ตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนชุดนักเตะใหม่แล้วนะครับผมเราจะจัดทีมใหม่นะครับ เราจะให้กาก้าลงเล่นไปก่อนครับผมทางขวาผมจะให้เป็นหลุยส์ฟิโก้ครับผมเดวิดผมจะเอาเดวิดเบคแฮมมาเล่นอยู่ตรงกลางนะครับเอาไว้ cross บอลนะครับแล้วก็ที่เหลือก็โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะใช้ชุดประมาณนี้โอเคกัปตันผมยังให้เป็นโจฮันครับเหมือนเดิมครับผมโอเคครับนัดต่อไปครับผมเซาท์แฮมป์ตันปะทะเอเวอร์ตันครับผมวันนี้เราจะเล่นในบ้านนะครับเราต้อง ชนะ3แต้มสถานเดียวครับผมไป ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอลิเวอร์คานอยากลงมาเล่นแล้วครับผมจะมอบโอกาสให้กับโอลิเวอร์คานนะครับเพราะว่าฟิตปังเลยครับผม มีใครฟิตอีกไหมขออนุญาตดูหน่อย มี ตัวนี้ชื่ออะไรโอ้โหสตีเวนเจอร์ราร์ดฟิตปังเลยครับ เดี๋ยวรอสำรองแล้วกันนะครับเจอร์ราร์ด โอเคเราเปลี่ยนประตูนะครับเอาโอลิเวอร์คานให้โอกาสบ้างนะครับ มาแล้วครับผมเซาท์แฮมป์ตันปะทะเอเวอร์ตันครับนอนหลับรอก็ได้ครับเล่นในบ้านเนี่ยโอ้สบายครับไปแล้วครับผมเริ่มเขียนแล้วครับผมเรามาในชุดสีแดงเพลิงเหมือนเดิมครับผม <laughs> เวลาบอลตรงกลางครับตอนนี้เวลาส่งให้กับฟิโก้แทงต่อให้กับกาก้ากำลังจะสับเลยครับผม โอ้โหเล่นอะไรนี้คาฟูอะไรนี้คาฟู ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโดนแล้วครับจังหวะนี้จากเอเวอร์ตันครับผมโอ้โห นี่เป็นไงล่ะความนิ่งโชว์ความนิ่งเลยครับ ส่งต่อให้กับกาก้าพลิกได้สวยครับลูกนี้หลุยส์ฟิโก้ สั่งเลยครับสั่งบุกเลยครับเราสั่งบุกเลยครับ สั่งบุกเลยโอ้โหเรียกแล้วไปเตะยาวอย่างนั้นทำไมเรา เพื่อนเรียกแล้ว เอาแล้วครับผมคานาวาโรตัดได้ฟิโก้กาก้า กาก้าโอ้โหยากยากครับลูกนี้ เอาแล้วครับเอเวอร์ตันจะสวนแล้วครับจังหวะนี้ เอเวอร์ตัน โอ้โหโคตรเดือดครับเกมนี้ ผัดกันบุกไปบุกมาครับผมโอ้โหยกมาลูกนี้เหลือๆเลยครับ จาน ทำหนาไหม โอ้โห ทำไมโล่งขนาดนั้นวะนะโอ้โห นกกระยางสยายปีกเฮ้ย หยามเราเกินไปแล้ว ยกอย่างเหนือครับในบ้านด้วยนะครับไม่รู้จะแก้เกมได้ไหมเนี่ย นัดที่แล้วก็โดนนำไปแล้ว ใครครับผมโอ้โห เบอร์เคอร์โดนแล้วครับผมตอนนี้1-0แล้วครับ ครึ่งเวลาหลัง ครึ่งเวลาแรก กำลังจะหมดลงครับผมไปสั่งเลยครับสั่งบุกเลยเผื่อจะได้คืน อะไรเราหมดเวลาแล้วจะขออนุญาตส่งเดนิสเบิร์กแคมป์ลงไปแทน กาก้าครับ ผม
So that was the first half.
แล้วก็สตีเวน เจอร์ราร์ดแทนเดวิด
Still plenty of time left for a comeback.
บิ๊กแฮม ด้านซ้ายผมจะส่งเป็นปาร์คจีซองครับส่วนศูนย์หน้าผมจะยังให้โอกาสอยู่นะครับโอเคไปครับผมมาต่อกันครึ่งเวลาหลังครับเอเวอร์ตันจะเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผม ตอนนี้เราแบบ ทุ่มหมดหน้าตักเลยครับผมมีเท่าไหร่เราบุกเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผมแทงลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่า กองหลังยิงประตูครับผมโอ้โหโคตรเอาอ่ะ อย่างเอาอ่ะครับผม เบอร์เคนเออร์เบอร์เคเออร์เบอร์เคเออร์ หรือเปล่าเบอร์เคเออร์ เบอร์เคเออร์โอเค <laughs> ไม่รู้เรียกถูกด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ผมเห็นเขาเติมหลายทีแล้วนะตัวนี้นะเติมสุดนะครับผมแต่ว่าเป็นเซนเตอร์นะครับ <laughs> เป็นกองหลัง ที่ยิงประตูได้อะไรนะก็เรียกว่าเป็นกองหน้า ที่อยู่กองหลังได้นิดหน่อยที่เล่นหลังได้นิดหน่อยนะครับ โอ้โหอย่างเอาในบ้านลุงอะเอาแต้มออกไปยากหน่อยอะไรหนู เอาแล้วครับผมตอนนี้ ทีมเราเริ่มบีบแล้วครับผม ทำไมมาดันสูงแท้เบอร์เคเออร์ เราให้นายอยู่หลังไม่ใช่เหรอ <laughs> ตอนนี้หลังไม่มีเลยครับผมแต่ว่าทำให้เกมมันดีขึ้นนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีปากีซองโอเคครับแทงหลุดแล้วครับผม เบอร์เคเออร์ รอแล้วครับรอเพื่อนแล้วแทงให้เบอร์แคมป์โอ้โหยกลูกนี้เหลือๆครับผม ล้ำหน้าไหมจานชี้ให้ครับผมโอ้ โจฮันครับอีกแล้วครับผมลูกนี้ ใครเป็นคนยกให้วะ โอ้อย่างเหนือลูกนี้ อาชาวินเหรอ
After 70 minutes is
โจฮันคอฟ ใครยกให้
number 9,
เบอร์แคมป์เหรอ
Johan Cruyff.
เดี๋ยวรอดูครับรอชมภาพช้า โอ้อย่างเหนือครับลูกนี้ ส่งมา
Johan Cruyff.
เบอร์เกอร์ส่งให้โอ้เบอร์แคมป์ยกมาลูกนี้ครับผมเต็มกระบาลเลยครับผม แดเนียลเบอร์แคมป์ครับผม key man สำคัญนะครับในยามที่กาก้าของเรา ใช้งานไม่ได้โอ้โห ชิปมาแบบ เหนือๆเลยครับผมลูกนี้ เต็มกระบาลครับผม2-1ครับ ตอนนี้เรา จะถอนเกมบุกนิดหนึ่งครับผม
Substitutions taking place.
ให้กองหลังเราได้ไปเล่นหลังคืนแล้ว <laughs> ดูวิ่งกลับไปแล้วครับเอาแล้วครับผมโจฮันครับโจฮันครับโอ้โหแทงลูกนี้ถ้าทะลุอีกนี่ ตอนนี้เอเวอร์ตันก็อยู่ไม่ได้แล้วครับผมดันเกมบุกแล้วครับผม เสร็จครับผมคานาวาโร ส่งให้กับโอ้โหลุยฟิโก้ถึงลุยฟิโก้ลุยฟิโก้อะไรวะน่ะ จะซีดาน turn เหรอ เฮ้ยคาร์ลอสบอกว่ายางเร็วไปพันปีโอลิเวอร์คานเอาทำไมส่งงั้นเรา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห อันนี้ ผมน่าจะใส่ เซลล์ของโอนาน่าเข้าไปด้วยหรือเปล่าครับผมไปเผลอติดปลายเข็มมาหรือ เปล่านะครับผม
The goal scorer
โอ้โหทำอะไรเนี่ยอาจารย์โอ้โห
after 79 minutes is
โอลิเวอร์คานเลย
number 7.
เอาปลุกจอยปลุกหน่อยปลุกหน่อยปลุกใจหน่อย ตอนนี้2-2ครับโอ้โหเกมโคตรเดือดโคตรตึงครับ ดูครับผม ดูครับแล้วก็เซฟเอาไว้ไม่ได้ด้วยครับผม ตัวเองเป็นคนแบบจ่ายพลาดเองนะครับผมโอลิเวอร์คานนะครับส่งให้ เพื่อนแต่ว่าน้ำหนักขาดไปนิดนึงครับผมก็เลยโดนเลยครับผม เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ก็แตกสิครับ ผมจะทำการ เปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เวียร่าเราน่าจะเริ่มหมดพลังแล้วครับผมจะส่งคอสโคหัวแดงเติมเกมบุกอย่างเดียวครับ แล้วก็ปีกขวาเราตอนนี้น่าจะหมดพลังแล้วครับผมจะส่งมาราโดน่าเข้าไปครับผม แล้วผมจะ ขยับมาราโดน่าขึ้นไปเล่นตรงนี้เลยครับผม ไปเอาแบบนี้เลยฮะ ไปบุกเต็มกำลังฮะ
Number 6, Vieira.
จัดไป
Number 19, Figo.
ไปขึ้นไปเลย
Coming on the field, number 17,
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปครับผมเคยทำได้
Scholes. Number 11,
ปากีสองปากีสองลูกนี้ปากีสองโอ้โหหลอกสวยลูกนี้คอร์สเข้าไป
Maradona.
ไกลไปหน่อยเอาแล้วครับสตีเวนเจอราร์ดยิงลูกนี้ ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าตอนนี้เวลาเราจะหมดแล้วนะครับขอโอกาสอีกสักหนึ่งครั้ง ไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ นัดนี้จะเสมอในบ้านหรือเปล่าครับผม
Six added minutes has been indicated.
ไป แล้วครับผม ว่าน่าจะไม่เสมอแล้วครับถ้าอย่างนี้น่าจะไม่เสมอแล้วครับผมน่าอย่างนี้ไม่เสมอแล้วครับผม คาบ้านแล้วครับ โอ้โห นัดแรกของโอลิเวอร์คานก็คือแบบ หนักเลยครับผม หนักเลย
Goal! Number 8.
โดนไป3ดอกครับผม แถวบ้านเรียกตูดโล่งครับรุ่นนี้ ดูครับดูเอเวอร์ตันครับผมได้ใจนะครับมาเอาแต้ม จากทีมที่อยู่อันดับ2ของตารางนะครับผมได้นะครับ โห ยังพอมีเวลาไม่รู้ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหมขอสัก1แต้มก็ยังดี ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงนะครับเวลาเหลืออีก4นาทีครับผม ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ไปครับผมไปเอาละสตีเวนเจอราร์ดสตีเวนเจอราร์ดส่งให้เบอร์เรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้เสร็จครับหมดเวลาครับผม <sighs> เป็นการแพ้ครั้งแรก ของฉัน โอลิเวอร์คาน นายโดนหนักแน่ งานนี้ <laughs> วิ่งอ้อมสนาม200 รอบปฏิบัติ
This is a hard one to take, but we'll be back stronger,
โอเคครับผม
won't we?
นัดนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันแพ้คาบ้านให้กับเอเวอร์ตันครับผม3-2ครับผมอย่างมันเลยครับผม มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมไหนเป็นยังไงบ้างแมนซิตี้เสมอ 1-1 ครับผมแล้วก็ แอสตันวิลล่าน่าจะตามเราอยู่นะครับ แอสตันวิลล่าแพ้ครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ น่าจะอยู่อันดับประมาณไม่เกิน4นั่นที่4 <laughs> มีเชลซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผม <laughs> โอเคครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่4ครับ อยู่ในอันดับที่4นะครับของตารางแล้วก็ matchday ที่6นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP ที่3นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับแนะนำติชมกันได้แล้วกันนะครับว่า คอนเทนต์นี้ ซีรีส์นี้เป็นยังไงนะครับผมเนาะมาลองทายกันดูแล้วกันนะครับว่าจบฤดูกาลนี้เราจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมจะพอมีแชมป์มีถ้วยติดมือหรือเปล่านะครับผมโอเคครับพบกันตอนต่อไปครับผม